เดี๋ยวนี้มีรถไถมามันง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะ
ครับ
สมัยก่อนว่ารถไถเดินตามช่วยเยอะแล้ว
อืม
นั่งขับช่วยเยอะกว่าเยอะเลย
ใช่
ไวขึ้นแบบทันตาเห็นเลย
คือพื้นที่เราก็ได้ใช้ประโยชน์มากขึ้นทีนี้
ใช่ครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนยุคสมัยนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้
ใช่
อ่า
ทำนาไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกครับ
อา
ถ้าสมัยก่อนนะทำนานาเยอะก็จริงนะแต่ปล่อยทิ้งไว้
อา
ก็ทำได้แต่เพราะที่เรี่ยวแรงมันทำได้
อืม
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่มีที่ไหนว่างแล้ว
<laughs>
มีแต่ตรงไหนว่างก็เช่าครับก็มีคนมาเช่า
ฤดูแล้งฤดูอะไรมันก็ได้
อบ้านเรามันเสียเรื่องนี่อย่างเดียว
ทำอะไรได้
เรื่องแล้งเนี่ยแหละ ถ้าเกิดมีน้ำมาดี ๆ หน่อยนะ
ทำไมเขาปั่นรอบไหน
จริงๆ
ต้น
จริงๆ อาจจะเป็นความ เข้าใจที่ ที่ ที่ไม่นั่นเนาะ พื้นที่ตรงนี้จริงๆไม่แล้งนะศรีสะเกษเราจริงๆหน้าแล้งนี่ไม่แล้งแต่ว่าเพียงแค่ว่า อ่าระบบที่จะเอาขึ้นมาใช้เนี่ย